เมื่อฉันกดปุ่มมั่วมั่ว
ก็นี่ไงโอ้โห
หลังจากนั้น
เห็นอือฮึอืมใช้วิธีนี้ก็โอ้โหไม่ไม่เห็น <laughs> ไม่เห็น ไม่เห็นเลยครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จริงหรือ
ไม่เห็น ไม่เห็นเขาผ่าแล้วมาขนาดนั้น